สวัสดีค่ะบีนะคะ วันนี้บีจะพาเพื่อนไปดู สี่ สถานที่ยอดฮิตสำหรับเล่นเซิร์ฟสเก็ตและ skatebord ในเชียงราย มีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
Boy.
ก่อนอื่นเลยบีต้องขอบอกก่อนว่าเพื่อนๆอาจจะได้ยินมาแล้วระหว่างเซิร์ฟสเก็ตกับ skatebord ซึ่งบีอยากจะบอกว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยจะเล่นง่ายกว่า skatebord เพราะว่าเซิร์ฟจะใช้การเล่นโดยการบิดตัวนะคะ ซึ่งบางรุ่นของเซิร์ฟเนี่ยจะหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งที่บีถืออยู่เนี่ยก็เรียกว่าเซิร์ฟสเก็ต ส่วน skatebord นะคะจะมีวิธีการเล่นและเทคนิคการเล่นที่ยากและซับซ้อนกว่าค่ะ มากันที่แรกเลยนะคะ ที่ที่บียืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือชั้นดาดฟ้าของบนเซ็นทรัลนี่เองค่ะ ซึ่งบรรยากาศดูรอบๆนะคะ จะเป็นลานกว้างที่ให้วัยรุ่นเนี่ยได้มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้แบบสนุกสนาน คือลานกว้างมาก ซึ่งที่เนี่ยเปิดทำการ เปิดทำการตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่มก็คือเล่นคือแบบเล่นคือแบบจุ ใจเลยนะคะ ไปอู้หู เดี๋ยวเราจะไปดูที่สถานที่ที่สองกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรกันนั้นติดตามกันดูได้เลยค่ะ ไป และที่นี่นะคะที่ที่สองที่บียืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือไร่สิงห์ปาร์คนะ ซึ่งเพื่อนๆขับมาจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ สิบ กว่ากิโลค่ะเพื่อนๆเดินทางได้สะดวกมากเข้ามาสามารถมาที่ตรงนี้และถึงจุดคัดกรองนะคะ พื้นที่ก็จะแบบเป็นลานโล่งแบบนี้ให้เพื่อนๆที่สาย skatebord และเซิร์ฟสเก็ตได้มาเล่นกันนะคะ จบแล้วกับที่ที่สองเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยค่ะ และแล้วเราก็มาสถานที่ที่สามค่ะ ก็คือหน้าตะวันแดงข้างกับไลบรารีนะคะ เราก็จะมีลานสเก็ต แล้วก็เซิร์ฟสเก็ตให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะคะ บรรยากาศก็คือแบบว่าชิลแบบมากมากๆเลยนะคะ ตอนเย็นๆแบบนี้ก็จะมีวัยรุ่นมาเล่นกัน ซึ่งไม่เสียค่าบริการนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปสถานที่ที่สี่กันเลยค่ะ ไป และนี่นะคะก็คือสถานที่สุดท้ายสถานที่ที่สี่ค่ะก็คือลานสเก็ตนะคะติดกับสะพานริมกกนะคะสังเกตได้ว่าก็คือมีคนเยอะมากๆเลยนะคะมาเล่นคือที่นี่นะคะยังมีแม่ค้าขายเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็ skatebord นะคะมีสอนบริการสอนให้ฟรีด้วยนะคะซึ่ง friendly และมีน้ำใจมากๆเลยวันนี้ก็มืดแล้วนะคะบีก็ต้องขอตัวไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตก่อนไว้เรามาเจอกันใน vlog หน้านะคะอยากให้บีทำอะไรไปที่ไหนเดี๋ยวคอมเมนต์อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้บีขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย